สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาพบพ้อกันกับช่องไซสารชวนกิน ชาแนล คือเก่าเนาะครับผม วันนี้พาพี่น้องมากินยำหมูยอครับ ยำหมูยออุบลนะครับ ใส่ครับเศษมาม่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม หน้าตาน่ากินบ่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นหมูยอ มาจากอุบลครับ เอกลักษณ์คือหมูยออุบลจะแป้งบ่หลายครับผมพี่น้อง จะเน้นเป็นหมูหลายเนาะครับเนาะแซ่บ ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสลองชิมเบิงซื้อมากินเบิงเด้อพี่น้องเด้อหมูยออุบลครับแซ่บครับ อ่าก่อนอื่นที่เขาว่าเราเออรับชมแล้วเนาะครับเนาะกะก่อนออกไปกะฝากพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อให้กำลังใจกันนะครับผม สับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้พี่น้องเฮาได้ติดตามได้รับชมกัน ต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ว่าหลายครับผมมื้อนี้ผักเฮากะ มีผักกาดขาวแล้วก็ชะอมแตงนะครับเนาะ ผักบ่หลายครับมื้อนี้พี่น้อง มาพี่น้องครับมากินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้ ใส่ยำนะครับโอ้บ่ได้กินมาดนนะครับพี่น้องยำนานมากบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ยำนี่ บ่ได้กินนานแห้งครับ ถ้ายำมาม่านี่น้ำสิบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเพราะว่าเส้นเส้นมันดูดน้ำไปแล้วเนาะครับ จะบ่ค่อยมีน้ำปานใด อืม เดี๋ยวพี่น้องครับผม เงียบไปหรอก หมูยอบนครับ กินกับเจ้าอมครับพี่น้อง เครื่องโบราณพี่น้องมาเลย มีแต่ เส้นกับหมูยอเนาะครับเนาะเนี่ย ไม่ได้ ใส่อย่างอื่นนำ กินไปคุยไปเอาพี่น้อง ตามสไตล์ ผมเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนทดลองไล่สดเบิ่งครับพี่น้อง ดินสดเบิ่งเนาะพี่น้องครับบ่ทันเคยลองไหนจ้ะครับยังอยากอายกล้องอยู่ครับ บ่กล้าเว้าครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวครับ พี่น้องเท่าไหร่ยังกินเนาะพี่น้องครับ มากินน้ำกันด้วยครับเด้อ แซ่บไหมครับยำหมูยอ หมูยอที่อร่อยต้องเป็นหมูยออุบลครับแป้งไม่เยอะ ไม่ได้โปรโมทเพิ่นนะครับผมแต่ก็ ที่ที่กินมากนะครับเนาะ ของอุบลนี่ มันจะเป็นเอกลักษณ์ที่แป้งเพิ่นเพิ่นสิแป้งบ่หลายครับ
แล้ว นี่คุณหมายความให้ฉันทำไม คุณไม่เคยทำมาก่อนเหรอคะ ฉันเองยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเล่นแล้วก็ซื้อของแลกเปลี่ยนที่ดินเท่านั้นเอง
ผักกาดขาวหลายๆพี่น้อง แซ่บ เจ้ามีแต่ดอกหยองงามครับพี่น้อง วันกระโตติดต่อกันมาสองมื้อเนาะครับ อากาศกำลังดีครับนอนก็ขึ้นก็ สบายครับบ่ฮ้อนพี่น้อง กราบขอบพระคุณนะครับเด้อพี่น้อง ที่เข้ามา คอยติดตามคอยคอมเมนต์คอยให้กำลังใจ กันด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณหลายๆครับผม
ผมทำกับคุณเร็ว
ถ้าผมมีพี่น้องก็
ไม่พอคุณ
ก็คือสิบ่มาไกลถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มันจะทำให้ผม ตายไม่ลง
บ่มีพี่น้องก็ บ่มีช่องซักอีสานชวนกินนะครับผม ก็ ต้องอาศัยพี่น้องนะครับเนาะ ซอยเป็นกำลังใจครับผม ยังบ่ค่อยมีน้ำครับมื้อนี้ เส้นมาม่ามันดูด ไอ้น้ำมันนี้เบิดครับ เจ้าผมซื้อมากแต่มือแกงใหม่พี่น้อง ยังเพิ่มเบิดครับ
คุณ คุณไม่ต้องกลัว ผมจะไม่ซัก แต่ผมจะแก้ไขปัญหา ผมจะพาคุณกลับมา
ไม่เป็นไร ฉันไม่สนใจอะไรแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ ถ้ามี
คุณแน่ใจ คุณอยู่ในสถานที่
ได้สิ
เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้แซ่บหลายครับ หมดเลยครับ เกลี้ยงถาดเลยมื้อนี้แซ่บแห้งครับบ่ได้กินนานแห้งครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ก่อนเข้ามารับชมแล้วก็ฝากพี่น้องกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก่อนพี่น้องจะออกไปด้วยครับเด้อก็ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปให้นานๆเลยด้วยครับผมเพื่อจะได้
เราก็ทำงานให้
เป็นกำลังใจกัน
เพราะใครๆเขาก็รู้
ต่อไปครับผม
นะคะว่า
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตัวฉันไปไหนตอนไหน